สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ แฟนเพจนะครับของ Kitsadagoodcar นะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ เราจะมาดูรถนะครับคันเล็กๆประหยัดประหยัดนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถปี 2016 นะครับ ต้องขออธิบายก่อนนะครับ ว่ารถคันนี้นะครับ เป็นรถสีขาวนะครับ คันนี้ จำได้ว่าไม่เยอะนะครับ ไม่น้อยๆนะครับ มีชุดแต่งสเกิร์ตนะครับ ไฟหน้าดูใสนะครับ แล้วก็รูปทรงเขานะครับ จะโฉบเฉี่ยวหน่อยนะครับ กับรถราคานี้นะครับ คันนี้เป็นรถปี 16 นะครับ เป็นเครื่องนะครับ 1,250 นะครับ ก็อยู่ใน segment ของ Eco Car นะครับ ถือว่าค่อนข้างจะประหยัดน้ำมัน ภายนอกนะครับ ดูโฉบเฉี่ยว ภายในดูกว้างนะครับ เรียบหรูนะครับ คือก็ไม่ได้อึดอัดจนเกินไปนะครับ สิ่งที่ท่านจะได้จากรถคันนี้คืออะไรบ้างนะครับ ป้ายนะครับอยู่ที่ 359,000 บาทนะครับ วันนี้ผมลดลงเลย10,000นะครับ กับรถ segment นี้นะครับ วันนี้ขายในราคา 349,000 บาท 349,000 บาทนะครับ ลูกค้าทุกท่านสามารถ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ แต่ขึ้นอยู่กับเครดิตของตัวท่านเองด้วยนะครับ ประวัติดีกู้ได้เต็ม ผ่อนเดือนละประมาณ 6,800 นะครับ 6 ปี นะครับ 6,800 6,700 นะครับ 6 ปีนะครับ กับรถคันนี้นะ ให้ดูนะครับ ตัวนี้ได้ใส่ชุดแต่งมาแล้วนะครับ แล้วก็ได้ล้อนะครับ สีทองนะ ยางได้ยางปีใหม่ล้อใหม่นะครับ คันนี้แต่งให้เลยนะ กระจกมองข้างนะครับ จะเป็นออกสีดำนะครับ สีดำเงา สีตัวรถจะเป็นสี ไม่ใช่สีขาวโอโม่นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ลูกค้าที่น่ารักทุกท่าน มันเป็นสีขาวมุกนะครับ รถคันนี้ มาต่อนะครับ มือจับนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถ มาต่อนะครับ เราจะมาแบบไม่ช้าไม่เร็วจะไปเรื่อยๆตาม step นะครับ แปะไว้อยู่นะครับ บ่งบอกให้รู้ว่าคันนี้เป็นรถเบนซิน อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบ ผมจะชอบไฟท้ายเขามากนะครับ Swift นะ ดูจากบั้นท้ายนะครับ ให้ดูนะครับว่ารถคันนี้มันใหม่จริงๆนะครับ นะ ตัวนี้ก็ไว้วางของได้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เล็กๆน้อยๆนะครับ พอเราขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ สีเดิมทั้งคันนะครับน็อตไม่มีแม้แต่ขยับนะครับ ไม่มีขยับนะครับ ต้องขอบอกนะครับว่ารถคันนี้ทำไมมันดูใหม่นะ เพราะว่ารถมันไม่แค่ 10,000 โล เบาะต้องดูใหม่นะครับไม่มีรอยขาดตึงเปรี้ย ข้างบนนะครับ ดูพรมนะครับฝังคาเนียนสนิทถุงยังไม่แกะนะครับพวงมาลัยใหม่หมดนะครับทุกอย่างใหม่จริงๆนะครับ หลายคนบอกว่าขึ้นมาเสร็จปุ๊บ นะครับเปิดประตูมานะครับสติ๊กเกอร์นะครับแล้วก็ดูนะครับแผงประตูด้านหลังนะครับ นี่ถ้าไม่บอกนะครับผมนึกว่ารถป้ายแดง มาเดี๋ยวเราจะ ไปดูคันหลังกันต่อเดี๋ยวคันหลังจะน้อยใจ นี่คือ Honda Jazz ตัวสุดท้ายนะครับ New Jazz นะครับก่อนที่มันจะเปลี่ยนโฉมเป็น GK นะครับตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะครับ สภาพนะครับสีไม่เคยเก็บนะครับริ้วลงริ้วรอยนิดๆหน่อยๆนะครับเราให้มีนะแต่เราจะขัดออกให้นะครับดูไฟนะครับไม่มีเหลือง นะครับมีบ้างนะครับตามสภาพตามปีนะครับแต่ไม่มีแตกหักไม่มีชนนะแล้วเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับได้ล้อแม็กมานะครับก็ ถือว่าจะเลือกเข้ากับตัวรถได้ดีนะครับ ขับดีมากช่วงล่างไม่มีดังบอกได้เลยนะครับ มาดูนะครับช่วงหลังนะครับมีสปอยเลอร์มาให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็มีชุดแต่งสเกิร์ตมาอยู่แล้วนะครับ นะครับไฟไม่มีแตกนะครับไม่มีร้าวนะครับเพราะรถไม่ค่อยได้จอดตากแดดนะ แล้วก็ได้ติดเซ็นเซอร์มาด้วยนะคันนี้มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้นะครับเป็นนะครับเป็นตาของโมเกนนะน่าจะเป็นชุดแต่งของเขานะครับนี่นะครับยี่ห้อวันนี้เอาไปเลยนะครับ 30,000 บาท น้องตองหนึ่งให้ส่วนลดไปเลยนะครับ 30,000 บาทเหลือ 369,000 บาท ย้ำนะครับราคานะครับ 369,000 บาทกู้ไฟแนนซ์นะครับสามารถกู้ได้เต็มนะทุกอาชีพ ขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับว่าแบงค์จะปล่อยกู้ให้ได้แค่ไหนแต่โดยประวัติดีนะครับกู้ได้เต็ม ผ่อนตกอยู่เดือนละประมาณ 7,200 7,300 ดิฟกันอยู่นิดหน่อย นะครับติดต่อได้นะครับผมนะครับคันนี้ มาดูกันนะครับเห็นไหมครับได้เบาะหนังนะครับแอร์เย็นฉ่ำ นะ ข้างๆนะครับ แผงประตูนะครับข้างบนมันจะเป็นหนังนะครับ ข้างบนจะเป็นหนังนะครับดูดีๆนะครับเป็นคอนโซลที่ออกแบบมาให้มันดูเหมือนอารมณ์สปอร์ตนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะมี ตัวหูช้างนะให้เห็นอยู่นะครับแอร์แบ็กนะครับสองฝั่ง แล้วก็ออกแบบมาได้แบบ นะสปอร์ตจริงๆนะครับตรงนี้นะครับรถรุ่นอื่นจะไม่ค่อยมีจะเสมอตรงนี้เอาไว้ใส่ของได้นะครับ เป็นรถรุ่นอื่นนะครับเขาจะทำแบบที่ดึงมาบางรุ่นก็ไม่มีแต่รุ่นนี้มีไว้ให้วางแก้วหรือวางกระป๋องเล็กๆนะครับกระป๋องกาแฟกระป๋องโค้กกระป๋องน้ำอัดลมแล้วแต่นะครับและมันไปตรงช่องแอร์มันทำให้มันเย็นสดชื่นนะครับมันเย็นสดชื่นนะครับ นะนั่งสบายจริงๆแอร์เย็นแบบนี้ไม่ค่อยได้นะครับมันโดนผมไม่ได้นะครับโดนแล้วผมจะง่วงนอนนะครับต้องบอกเลยนะครับผมจะง่วงนอนอีกแล้วมุมมองนะครับกระจกเขาจะเป็นบานใหญ่นะครับมุมมองทัศนวิสัยดี นะครับบอกได้เลยว่ามุมมองทัศนวิสัยดีมาก อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังว่ามันแคบมันอึดอัดหรือเปล่านะครับผมกว้างนะ ไม่หลอกนะครับ นะครับกว้างนะครับภายในนะครับเป็นเบาะหนังนะครับสีดำแล้วก็ข้างหลังนะครับก็เป็นเบาะสีดำนะครับซึ่งไม่มีขาดนะครับไม่มีขาดไม่มีย้วยนะครับก็ ค่อนข้างจะ ลงตัวนะครับค่อนข้างจะลงตัวนะครับก็ถือว่า ไม่อึดอัดนะครับ นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับว่า รถนะครับหน้าเดิมเป็นยังไงนะครับ นะ ให้เห็นก่อนนะครับว่านี่นะครับเป็นเครื่องนะครับของ Honda นะครับ i-VTEC นะครับตัวข้างบนนะครับ เขาจะเป็นเขาเรียกว่าลูกเบี้ยว อธิบายไม่ถูกนะครับอันนี้ตัดไปนะครับเหมือนเทคเปิดโลกก็เปลี่ยนนะครับของ Honda นะครับเขาจะเข้าใจแบบนี้นะครับเขาจะมี พอลูกเบี้ยวนะครับสองชุดนะครับแยกกันนะครับ ไว้เปิดนะครับในรอบสูงๆนะครับ ในเมื่อเทคเปิดโลกก็เปลี่ยนนะครับหลายคนจะเข้าใจแบบนั้นนะครับของรถ Honda นะครับ มาดูนะครับว่าความสวยงามนะครับหน้าตาก็เป็นยังไงนะครับดูนะครับ หม้อน้ำนะครับจะอยู่ใต้คานนะครับตัวนี้ก็จะมีช่องนะครับเว้นเปิดฝาหม้อน้ำไว้หน่อยคานเดิมนะครับน็อตไม่มีแกะ นะครับคานเดิมนะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับแล้วก็จัดได้ทุกอาชีพนะครับขึ้นอยู่นะครับว่าถ้าลูกค้าประวัติดีนะครับกู้ได้เต็มผ่อนอยู่ประมาณ 7,200 7,300 นะครับ6 ปีกับแจ๊สปี 2014 นะครับในราคา 369,000 บาทนะครับ Suzuki Swift ตัวนี้นะครับมีชุดแต่งนะครับปี 2016 นะครับมีชุดแต่งแม็กใหม่ยางใหม่ไมล์ 10,000 กิโลนะครับย้ำนะครับไมล์ 10,000 กิโลนะครับขายในราคาโปรโมชั่นวันนี้ 349,000 บาท 349,000 บาทกู้ไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับผ่อนตกอยู่เดือนละประมาณ 6,700 6,800 นะครับต่อเดือนนะครับวันนี้ผมนะครับตองหนึ่งนะครับก่อนจะจากไปนะครับบอกขอฝากไว้นิดนึงนะครับกดติดตามนะครับเพจนะครับเพจ Facebook ของ Kitsadagoodcar นะครับกดติดตามกดถูกใจกดแชร์ไว้นะครับแล้วถ้าใครดูคลิปวิดีโอนี้ไม่ทันนะครับจะไปดูย้อนหลังใน YouTube Channel พิมพ์คำว่า Kitsadagoodcar กด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อในหลายๆช่องทางให้การดูรถของท่านลูกค้าแบบสะดวกสบายขึ้นนะครับหรือ รถมือสอง5 นาทีนะครับ แล้วแต่นะครับว่าจะเลือกแบบไหนนะครับ หรือจะเข้าไปดูเว็บไซต์วันทูคาในกฤษดาโดยตรงก็ได้นะครับ วันนี้นะครับผมตองหนึ่งนะครับ ต้องขอนะครับจากกันไปแล้วนะครับ วันนี้ขอฝากเบอร์ไว้อีกนิดนึงนะครับ 0868656996 บันทึกเบอร์ขึ้นไลน์นะครับ สนใจติดต่อมาครับ วันนี้สวัสดีครับ